คุณอัศวินบอกว่าจะไปยื่นคำร้องต้องเตรียมอะไรบ้างครับกรณีนะครับลูกจ้างจะไปใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องเนาะไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างค้างจ่ายเงินประกันหรือเงินค่าชดเชยเนี่ย สิ่งที่ลูกจ้างต้องเตรียมไปเลยหนึ่งสำเนาบัตรประชาชน นะครับ สอง ชื่อบริษัทพร้อมเลขที่ตั้ง แล้วก็ชื่อบริษัทนะครับสถานที่ทำงานที่ลูกจ้างไปทำงานเนี่ยเพราะบางที่เขาส่งเราไปทำงานอีกที่หนึ่งเราก็ต้องเอาสถานที่นั้นด้วยนะครับสี่เอกสารที่เกี่ยวข้องเท่าที่มีเอกสารใดๆเท่าที่มีเอาไปให้หมดเลย ใบสลิปเอ่ยหรืออะไรเอ่ยที่มันยืนยัน เกี่ยวกับเรื่องที่เรายื่นคำร้องได้เนี่ยเอาไปเลยนะครับ เช่นถ้ายื่นเรื่องค่าชดเชยเรื่องอายุงานเนี่ยส่วนมากบัตรพนักงานมันก็จะเขียนวันเริ่มงานไว้อย่างเงี้ยเอาไปยืนยันด้วยเนาะมันก็มีวิธีการแหละที่จะสืบค้นได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับอายุงานพวกนี้แต่เราก็ขนเอกสารที่เกี่ยวข้องเท่าที่มีไปด้วยนะครับ หนูมีคุยงานผ่านแชทสามารถใช้เป็นหลักฐานได้ไหมคะ เขาแกล้งเราบีบเราออก มันก็ได้หมดนั่นแหละเอกสารที่เกี่ยวข้องเท่าที่มีเรามีเอกสารใด มีข้อมูลใดที่เราเชื่อว่ามันมีน้ำหนักมากพอนะครับที่จะให้เจ้าหน้าที่เชื่อเราได้หมดละครับ